สวัสดีค่ะทุกคน อีเวนต์ใหม่สนุกมากๆนะคะ PUBG Mobile นะมีให้เราขี่หุ่นกันด้วยนะคะทุกคน เดี๋ยวไปดูตัวอย่างนะคะ ว่าจะสนุกขนาดไหน
แล้วมันขึ้นได้กี่คนอ่ะขึ้นได้คนเดียวเหรอ ขึ้นเปล่า
ไปนั่งได้ด้วยพี่
ไม่รู้เหมือนกันครับเคยขึ้นได้ขึ้น
เอ้ยเฮ้ยนั่งได้หลายคนเหรอได้กี่คนเนี่ย
ได้ ได้สองคนพี่
โห ไปดิไปดิ ไปหาคนไปหาคนเลยเธอเข้าวงเข้าวงเข้าวง <laughs> เป็นไงล่ะเธอดูไว้ มีหุ่นยนต์จะยิงให้หมดเลย
ครับ เหมือนรถอะ
เดี๋ยวเราลองเหยียบดู
ตรวจสอบร่างเหมือนกัน
เฮ้ย ใครยิงอ่ะ โอ้ยเธอห้ามยิง เออ
โอ้ย